กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดของเวอร์ชัน Bleach ล่าสุดเลยนะฮะเป็น side-scroll นะฮะอ้าวนะ นี่ฮะมันชอบเด้งออกไม่รู้เป็นไรนะท่าน แปลกนะฮะ ขออภัยด้วยท่าน นี่ฮะก่อนเข้า title ก็อ่าเข้า title มาใช่ไหมก็ใส่รหัสตรงนี้นะฮะ กรอกเข้าไปนะฮะก็จำรหัสให้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะผม ยังไม่ทันเล่นเลย เด้งซะแล้วนะฮะ ระบบอาจจะไม่ได้เข้าเนาะมันเป็นระบบอันนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขอปรับปุ่มก่อนนะ ก็เป็นเวอร์ชั่น Bleach ล่าสุดนะ เป็น side-scroll เนาะ สอง ดี อะไรเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันปุ่มนะฮะ ก็ใครเป็นสาวกเกม Bleach ไม่ควรพลาดเลยนะบอกให้นะ โอเค นี่ฮะ วิ่งไปวิ่งมาตามจุดนะครับผม อ่าแล้วก็สับไปนะครับผม นี่ฮะ ตามสไตล์ของเรานะครับผม นะเล่นง่ายนะครับผม นี่ทาไปตายชั่วไม่โดนนะฮะ ถ้าเล่นในมือถือจะง่ายครับหลุดปึ๊ดหลุดปึ๊ดนะฮะ ใน BlueStacks ต้องตั้งปุ่มหน่อยนะนี่ถ้าไม่ตายนะฮะ แค่นี้เองนะยังไม่ตายนะผม จัดเข้าไป กดจุ่มก็ได้นะไม่ต้องกดย้ำๆนะถ้า BlueStacks นะฮะก็เป็นเกมแนวเกม Bleach นะใครสา สาวกเกม Bleach ก็ไม่ควรพลาดเพราะว่าน่าเล่นมากๆนะแล้วก็ภาพค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ แต่ไม่ใช่ สาม ดี นะ มันจะวิ่ง เหมือนเกมยุคสมัยก่อนนะฮะที่เล่นแบบเหมือน side side-scroll เนาะเขาเรียกอะไร side-scroll สอง ดี เลยใช่ไหม เออ side-scroll หรือ side-scape นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ gameplay ก่อนอื่นก็ขอ ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง sub ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปใหม่ๆมาให้นะครับผมเนาะ แนะนำเกมใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะไม่ต้องห่วงนะนี่ แล้วก็กดตกลงไปแล้วไปด่านที่สองเลยนะฮะ แต่อันนี้น่าจะเป็นภาษา จีนหรือไต้หวันนะฮะ หรือญี่ปุ่นนะฮะไม่แน่ใจ <laughs> น่าเป็นภาษาจีนนะครับผม อ่านะฮะผมก็วิ่งไป นี่ฮะตอนนี้เรามีสอง skill แล้วใช่ไหมครับผมระบบก็ค่อนข้างจะ อ่าไม่ได้ยากเลยนะผมนี่ฮะใช้ skill นะฮะ เหมือน Bleach Brave Souls นะฮะแต่เป็น สอง ดี นะฮะเป็นไง <laughs> แต่ภาพสวยนะ background ก็โอเคนะครับผม เนี่ย ก็ตะลุยด่านเรื่อยๆสำหรับคนชอบเล่นเกม Bleach นะฮะลุยด่าน ง่ายๆ เนี่ยน่าเล่นมากๆชวบนะฮะ ภาษาจีนก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยไปอัพนะมันจะสอนอัพอยู่แล้วนะ แต่ตอนนี้เล่น action action ฟันดาบอย่างเดียวนะ action อาร์ พี จี นะผมนะฮะ ไม่ยาก เดี๋ยวจะมีเยอะนะฮะไม่ใช่มี skill แค่นี้นะฮะเดี๋ยวจะมีอีกนะฮะ เนี่ย combo ให้ต่อเนื่องแล้วกันนะฮะ นี่ ฟับเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะภาพสวยๆแบบนี้ โอเคได้อันนี้มานะกับ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะฮะ จะมีอัพนู่นอัพนี่นะฮะเขาจะสอนนะฮะแล้วก็อัพตามที่เขาสอนนะผมเนาะ นี่ฮะกดตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์อันนี้น่าจะใช่นะฮะ นี่ก็มีอัพนู่นอัพนี่นะฮะ อ่าเขาใช้หินอัพ stat นะผมดู <laughs> ก็จำไอคอนที่เขาสอนไว้ได้ให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนเนาะ ไม่รู้ว่าลองปรับตั้งค่าดูนะว่ามีภาษาอังกฤษไหมสามารถต่อจอยได้ด้วยเห็นไหมครับบนอ่าบนมือสุดนะฮะ แม้ที่ลูกศรผมชี้อยู่นะฮะสามารถ ต่อจอย combo ได้นะฮะ อ่าอันนี้ก็ด่านที่สามนะฮะ ลุย โอ้โหศัตรูเพียบเลยนะ นี่ฮะ skill ที่สามมาแล้วนะผม นี่ skill ที่สามตึ้งนะฮะ เปิดระบบกิลเอ้ยเปิดระบบ skill นะฮะไม่ใช่กิล นี่ฮะแทงลงไปข้างล่างอย่างนี้ครับอืมแล้วก็ combo ต่อด้วยท่านี้ พยายามต่อ combo ดีๆนะผมเนาะ อืมโอเคนะฮะ ลูเคียก็มาทักทายนะฮะ ปึ้งปึ้ง ปึ้งแล้วก็เสียบไปปึ้งเนี่ย หล่นลงมาก็สอยต่อนะฮะ เอ้ยมันมีเกจมานาแถบสีฟ้าด้วยนะ เสียบเข้าไปนะฮะ เรียบร้อยใช้เกจมานาข้างล่างสีฟ้าด้วยนะครับผม มันจะมีท่า combo เยอะแยะอยู่นะฮะแบบที่ผมเห็นนะ มี combo เยอะกว่านี้อีกนะ อ่าได้ อี เอ็กซ์ พี มานะแล้วก็อันนี้เนาะ เอ้า <laughs> มันให้เล่นต่อเลยนี่หว่าโอเคครับไปเล่นต่อนะฮะ มันจะมีฟาร์มคูณสิบด้วยเห็นไหมที่แกเลขสิบนะ เออฟาร์มด่านเดิมๆก็ได้นะสิบครั้งนะ ปล่อย bot สิบครั้ง แต่ต้องผ่านด่านนั้นสามดาวก่อนนะครับผม ตายเหรอแป๊บเดียวเอง อ๋อเขาสอน combo นะฮะ skill หนึ่ง skill สอง skill สามต่อเนื่องนะฮะ นี่ skill หนึ่ง skill สอง อ้าวตายแล้วนะฮะ เนี่ยเวลามันลอยขึ้นก็ skill สองต่อเลยครับผม โอเคบทบาทก็ตามเนื้อเรื่องการ์ตูนเลยนะมาเจอศัตรูตัวนี้นะ นี่ผ่านสามดาวแล้วก็เล่นอ่า สิบครั้งฟาร์มของได้นะฮะ ค่อนข้างจะโอเคเลยแหละนะฮะ นี่แล้วก็ไปกับลูเคียนะฮะ น่าจะ ไปเจอปีศาจตัวนั้นหรือเปล่า อ้าวมาครับไม่ใช่ครับผม เจอกับลูเคียเลยครับ skill หนึ่ง ไอเกมนี้ arena น่าจะสนใจ นี่นี่นี่ skill นี้ เฮ้ย อันนี้คืออ๋อกันกันกัน นี่นี่นี่ โอ้ต้องเล่นมือถือครับ นี่กันได้ด้วยแล้วโต้กลับ นี่ลอยมาสับต่อนะฮะ นี่กันกันรออะไรรู้ไหมกันรอไอ้นี่ครับเกจมานาขึ้นนะฮะ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะฮะกันไว้ นี่จะไม่เป็นไรนะฮะ กันไว้นี่นะฮะ เรียบร้อย คล้ายๆกับอะไรนะรีบอลนะ เออ อย่างเงี้ยคล้ายๆกับรีบอลแล้วก็เวลาเจอเล่น arena ก็ต้องเล่นมือถือเงี้ยเออจะง่ายนะฮะ อ่าครับเขามีระบบสอนมาอีกแล้วนะฮะ เพื่อนๆก็สนใจก็เล่นไปเอานะฮะแล้วก็ศึกษาระบบเอานะฮะเขาจะสอนเรื่อยๆนะฮะ อย่าบอกนะเอาลูเคียมาเป็นพวกเราได้นะฮะนี่ไง ได้ตัวละครลูเคียมา ผมว่าเหมือนสามก๊กรีบอลเอ้ยเหมือนคล้ายๆกับรีบอลนะ นี่อัพใช้ลูกกลมๆเนี่ยอัพได้นะ โอเค นี่ไงมีธงมีท่านี้ให้มาแล้ว ก็เล่นตามที่เขาแนะนำไปนะครับผม อ่านี่ก็ arena แน่นอนเลย <laughs> ดูทรง เอาแล้วครับเซิร์ฟจีนหมุนนะฮะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีพายุเข้านะจะมีอาการแบบนี้แหละนะฮะ ใครเป็นบ้างก็ไม่ต้องห่วงลิงก์โหลดเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ description นะกดแสดงเพิ่มเติมด้วยไม่งั้นไม่เห็นนะ อ้าว เซิร์ฟเวอร์หมุนท่านนะขออภัยด้วย นี่ แล้วก็ เข้าไม่ได้ว่ะ เออมันให้ออกไปนะฮะ อ่ะตอนนี้มา chapter ที่สองแล้วนะฮะ ดูที่ว่าลูเคียจะมีบทบาทในในเอ้ยเด้งออกอีกแล้ว <laughs> เนี่ยถ้าเข้ามา title ก็กรอกชื่อนะฮะกรอกรหัสผ่านแค่นั้นเองเข้าไปฮะ ก็ประมาณเนี้ยเนาะเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหาหน่อยนึงนะครับผมมันจะเด้งออกเนาะ ยังไงก็ ขออภัยด้วยนะฮะ คนน่าจะเล่นเยอะนะครับผมเนาะแล้วมันเป็นเซิร์ฟจีนด้วยนะฮะ ยังไงก็ฝาก gameplay ไว้เพียงเท่านี้แหละนะฮะเพราะว่ามันไม่ไปต่อไม่ได้ละ <laughs> เออเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาเนี่ยมันเฉ่งออกมาแล้วนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะฮะ ต่อเข้าไม่ได้ เออเซ็งเลยว่ะ ก็ยังไงก็ไว้เท่านี้นะฮะผมใครอยากเล่นเปิดระบบยาวๆสาวกเกม Bleach ก็ ลองจัดให้จัดเอานะฮะ เน็ตบ้านผมอาจจะไม่ดีก็ได้บางบ้านคนอื่นอาจจะ <laughs> ผมเป็นตั้งแต่บ่ายแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะ มันมีอาการหมุนเมื่อกี้ใช่ไหม อืม อากาศคงร้อนนะอินเทอร์เน็ต <laughs> ไปไม่ไหว <laughs> เหลือเชื่อเลยเนาะ เป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์นะเน็ตผมเช็คในมือถือแล้วไม่เป็นนะเอาก็เป็นอันว่า ลองออกเกมเข้าใหม่ดูถ้ามันเป็นอย่างนี้ดูนะ เออยังไงก็ขอเพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ